เว้าในเวลาคันอยากเล่นนะ
ไม่จะโชว์เขา
ฮะโอ้จะโชว์
โชว์เขา
ทำโชว์เฉยๆ โอ้ยจะโชว์เขาเฉยๆว่าซั่น บ่เว้าแต่ว่าเซียนปอกเออเซียนเขาเรียกอะไร หั่นเนาะหั่นบ่เหรอโชว์ว่าซั่น มันฝรั่งนี่มันต้มมันสามสิบนาทีเรื่องสี่สิบห้านาทีเนาะ แม่มากก็เลยต้องต้มมันฝรั่งก่อนปอกซะก่อน แล้วก็ นี่แหละเมนูมื้อนี้ก็คือนี่แหละ เชิดคาแก่นี่แหละที่แม่มาว่า เอาเนื้อบดกับเครื่องปรุงกับอัน แป้งสาลีเนาะ ผสมกัน อันแซ่บอยู่เด้แต่ว่าแม่เอมม่าบ่ค่อยมักบ่บ่ค่อยบ่บ่บ่มักนั่นแหละกินได้อยู่น้อยนึงกินเพราะเป็นพิธีอืมเนี่ยก็สิทอดเลยบัดนี้
แล้วก็ ขอบคุณค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาอีกเรื่องค่ะวันนี้เอมม่ากับแม่จะไปซื้อขนมแล้วก็ไปหาอิเลียแล้วก็นอนกับอิเลีย
นอนกับวิเลียด้วยเหรอ โอ้ยเหรอ สวัสดีค่ะด้วยค่ะว่ามันขอบคุณค่ะด้วยสวัสดีค่ะค่ะ <laughs> น้องอีหล่ะ จะเป็นประมาณนี้แหละ
เอมม่าจะช่วยแม่
เฮากะทอดที่จริงมันสุกแล้วแหละแต่ว่าเฮาทอดให้มันอุ่นหน่อยไหมแล้วก็ให้ความหอมแบบน้ำมันพืชเข้าไปน้ำแล้วทอดเนยก็ได้ปุ๊บโยนใส่กระทะเรียบร้อย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ พอแล้วบอกอีหล่ะ มันเปิดโดนแค่กล้องแบตเตอรี่สิเบิดได้นะ ฮ่อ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  ฮ่อโอ้ยเลือดแม่ละออกนี้มีดบาดเลือด <laughs> มีดบาดเลือด
อยากตู้อยากตู้ อยากตู้
มีดบาดเลือดโอ้ย มีดบาดมือเหมือนมีดบาดเลือด
ตรงไหน
นี่ไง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 
อ๋อเอ็มม่าไม่รู้
ว่ามันสิเบิ่งมาได้อย่างเฝ้าเฮ็ดนั่นแม่เฝ้าต้มมันฝรั่งนี่ เดี๋ยวพ่อกลับมาพ่อที่ได้อัน กินข้าวเพราะว่าไปส่งพี่ออยอยู่ว่าซั่น
สงสารพ่อ
สงสารทำไม
เพราะว่าต้อง
ต้องอะไร
เจ็บเท้า
อืมอีตูนพอว่าสั้นพอไปส่งพี่ออยแบบเจ็บตีนเออเจ็บบาท่าอยู่ <laughs> ตีนแล้ว เจ็บบาท่าอยู่ก็ได้ไปส่งลูกว่าสั้นขับรถนะแหมก็เจ็บอยู่แล้วละว่าเวลาย้อนย้อนอีกข้างนึงลงไปก็เจ็บอยู่แล้วว่าคันขับบ่ไกลนะโอเคนะขับไกลนะเจ็บ
เอ็มม่าทำอันนี้จ้ะ
อืมบอกเพิ่นนะลูกว่ากับเพิ่นเราเฮ็ดหยัง
สวยไหม
อืม หยังภาษาไทยเนี่ยอันนี้
แครอท
อืมแครอท แม่นแล้ว
แครอท
อืม บ่แม่นเนาะแครอท แล้วก็สิต้มอันนี้ใส่น้ำต้มบรอกโคลี ให้มีมีสีสันน้ำแน่ ต้มกินกับอันนั่นล่ะ น้ำซอสบ่มีเนี่ยปกติสิเอาน้ำเกวี่เนี่ยแต่ว่าแม่มาบ่ได้ซื้อเฮ็ดสิเฮ็ดเอามื้อนี้เฮ็ดเอาง่ายๆนั่นล่ะ โอ้ sorry หัวหัวน้อยปอกยากโอ้ หัวใหญ่มาตำตึงตำตึงวันนี้เนาะ อืม เดือนกลัวแล้วบ่ไอ้มันฝรั่งอะไรก็ได้ อยู่ได้ผลมันก็ได้บ่ทันได้ปรุง ลงปรุงรากขึ้นอยู่ทันได้ปรุงนออยู่มันก็ได้
มันเขาพี่น้องอยากเห็นเอมม่าหรือเปล่า
อืมเว้าลาวนำพี่น้องนะแม่ลูกพี่น้องน้องก็จากฟังลาวฟังอีสานนำเด้
เอมม่าพูดอีสานไม่ได้
อ้าวเอม่าพูดอีสานไม่ได้บ่ได้จังไดแม่สอนอยู่ได้อยู่จักหน่อย เว้าได้อยู่อีหลาเว้าได้บ่
บอ
เอา <laughs> เว้าได้บ่ผัดว่าบ่นั่นล่ะภาษาอีสานน่ะบ่นะเฮ้ยทำเป็นแกล้งเอม่าก็เว้าได้อยู่จ้าภาษาอีสานหักบ่หลายคือภาษาไทยเพราะว่าเพราะว่าเป็นอย่างแม่เอม่าจัง จังว่าเอม่าเว้าภาษาอีสานบ่ค่อย เป็นคือไทยเพราะว่าแม่เอม่าเคยหัดเว้าอีสานนำเอม่าแล้ว ทั้งอีสานทั้งไทยเวลาเพิ่นเว้ากับแม่เอม่าคืนผัดเว้าแบบทั้งไทยทั้งอีสานปนกันได้ไหมก็เลยบ่ค่อยได้สอนลูกเว้าอีสานปานใดกันอืมลางเทื่อน กับเมืองไทยยังเขาหัวขวนเนาะเว้าไทยกับบ่ไทยเลยไทยมันมาออกคำภาษาอีสานนำก็เลยสอนไทยนี่แหละแต่ว่ากะอยากให้เป็นภาษาอีสานก็พยายามสอนอยู่สิแหมหากบ่ได้สอนหลายมันเว้ามั่วกัน <laughs> เว้าอยู่เมืองไทยยังเขาหัวขวนเนาะ เนี่ยพ่อมาแล้วแม่เห็นรถพ่อมาแล้วเมื่อกี้นี่ผ่านหน้าต่างไปหัน กลายไปแล้วกลายไปแล้ว คง เอาบ่ปอกอันนี้ซอยแม่อีหล่ะแล้วมันหั่นเล่นโอ้โอ้หั่นเล่นซื้อได้ลูกก็ได้บ่ซอยแม่เลย โอ้ยเห็นค้างสองสั้นเลยฮะเออีเลียหนังว่าป้าเข็มป้าเข็มมีค้างสองสั้นจะห้วยกูอ้วนเนาะสันดอกลานก็ได้ อืมงานเอ็มา
แม่ไปหาเอียเมื่อกี้เหรอ
บ่แม่นอันอีเลียเว้ามือเขาไปม้วนเด้อคุณแม่
อืม
อืมบ่แม่นเมื่อกี้เมื่อกี้สิไปหยังไดมื้อแลงสิไปนอนนำอีเลียอยู่เออนอนนำอีเลียนำป้าน้อยสิไปหาให้หยัง มันสิเบื่อขี้หน้ากันไปหากันลูกจังได๋มื้อแลงก็สิไปหาอยู่ไปนอนนำกันอยู่เนาะพี่น้อง
เอ็มม่า
อันนี้ต้มบ่เบิดดอก ฮะมาหั่นเล่นว้าวนี่เนาะลูกเอ้ย ลูกข่อยอันนี้ข่อยลูกข่อย อือ มันฝรั่งไปสิกินแซ่บนะวันนี้ <laughs> ให้พ่อมันกินได้มากนั่นนะ โอ้ยคันหัวคันหัว เป็นรังแคบ่ อ่านอาเอสมักถิ่มอันนี้แม่เอม่าบ่ถิ่มเด้อแม่เอม่าว่ามันแซ่บกินดิบก็แซ่บลวกๆก็แซ่บบ่ได้ต้มได้ลวกก็แซ่บก้านมันนี่ ลองเรือลูกเอาถิ่มขยะเนาะแม่เอม่าไปล้างเนาะ <laughs> ล้างมาไว้ลวกกินคือเก่า
เอ็มม่าไม่เห็น
อ๋อไม่เห็นเหรอหนูก็เอา อ่ามันฝรั่งออกนี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่ไงเห็นแล้วบอกวันนี้เบิ่งดู
ไม่ใช่
ไม่เห็นอย่าง
เอ็มม่าไม่เห็นตอนที่เอ็มม่าทำ
อ่าอ่าอ่างั้นน่ะเออเนี่ยโอ้ยเห็นหนูคนเดียวเลยทีเนี้ยซัดเลย
เย้
เออเห็นหนูคนเดียวแต่หัวหายไปน้อยนึงหัวข้างบนไม่หาย <laughs> ต้องก้มลงแม่บ้านอ่ะ <laughs> หัวหายน้อยนึง
แต่ไม่เป็นไรหรอก
อืมไม่เป็นไรค่ะ เอาน้ำเบิร์นดูดูนะแม่ขันอยากให้แม่ทายนะ บอกมันฝรั่งซอยแม่มาโอ้ยมันฝรั่งลูกไปต้มเนี่ยปะนี้ไม่อย่างเนาะบัดนี้เนาะ เป็นอย่างสีเนาะอีหล่าเอ้ย คำแพงเอ้ย เดี๋ยวมาหมูผ่าเอ้ย
อยากเอ็มม่าต้องเอา
เอาอะไร
ที่
ฮะ มีด
มี
จะมาขนีบจังเลย
อันนี้
เอาเลยไหมอุ้ยอันนั้นมันคมด้วยระวังเลยเด้อ มันคมมากเลยนะลูก เห็นขนจักรแล้ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เอ็มมามีขน
เอ็มม่าแต่เอ็มม่าไม่เคยเอาอันนี้ที่โรงเรียน
อ๋อเคยใช้เคยใช้อยู่ที่รับเอที่โรงเรียนใช่ไหม
เรา กินทั้งหมดสุดปะ
อืม ซุปซุปมะเขือเทศเหรอ
เมื่อวาน
นี่ว่านี่กินซุปมะเขือเทศอยู่โรงเรียนมาสมันสุกเออ
ชอบจัง ชอบทำอย่างนี้จัง
อืม หนูขยับมาหน่อยสิลูกไม่เห็นหนูแล้วนะเห็นข้างเดียวเองเห็นครึ่งเดียวเองเออ แม่มาจะลวกอันบรอกโคลีซะก่อน อืมเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องวันนี้เบิ้งเบิ้งสิเพิ่นพี่น้องเบิ้งนี่ อืมป่านไปต้มให้หมูให้มาบัดนี้ให้หมูเนาะ <laughs> ตาแซ่บแต่บรอกโคลีแม่นะ ลวกบรอกโคลีก็ใส่เกลือหน่อยนึง มีดสองคมมา ให้แม่หน่อย มันเด่นไปโลดเปิดล่อมันซื้อเดี๋ยวก็ไปตัดถิ่มวิดีโอนี่ก็ได้มันยาวโพด เฮ็ดตัวเอ็มม่าซื้อนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวก็ไปตัดออกแล้ว <laughs> เอาอีหยังรู้วะเอาคือว่าฟังเบ้าเล่าบ่ออกผัดว่า เอ้ยผัดสิไปตัดถิ่มเนาะบ้าเปลืองทายเปลืองแบตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะสิไปตัดถิ่มอีหยังเอาใส่แล้วแล้วเนาะอีหล่ะ อืมไปใส่ลง ยูทูบ บ่อีหล่ะ หืออีหล่ะมักลง ยูทูบ บ่ ถามบ่ปากบัดนี้ อ่ะเอาเว้ากับพี่น้องนะแม่แม่ออกแล้วนี่แม่ออกจากกล้องแล้วอีหล่าเข้ากล้องผู้เดียว บ่เว้าบ่อืมว่าน้ำเพิ่นเนี่ย
เอมม่าหั่นอันนี้ บรอกโคลี แม่ทำข้าวแล้วเหรอ
ข้าวอะไร
ที่เอมม่ากินเนี่ย
หนูก็กินอันนี้แหละ
ถ้าเอมม่าไม่ชอบ
อ้าวไม่ชอบก็กินแต่มันฝรั่ง อืมไม่ชอบก็กินมันฝรั่ง <laughs> มาอยู่ตรงกลางอย่าไปอยู่ตรงข้างๆพอแล้วเหรอขี้เกียจแล้วขี้เกียจแล้วก็พอไป
แม่เอมม่า ไม่ เอมม่าอยากกินทำอีก
เอาทำอีกก็ทำสินะมันวางอยู่ตรงนั้นนะทำให้หมดเลยค่ะพอดีเลยสิเอาไว้ต้มซุปต้มอย่างก็ได้ได้พี่น้องไปอืมปล่อยมันเล่นเลยมันอยากเล่น
ไอ้ใจจี
เนาะอีหละ อืม อันนี้ก็ได้นะลูก มีดอันเนี้ย มันจะยาวกว่าแม่มาลองดูซิหนูชอบไอ้มีดเล่มไหน เล่มหรือด้ามเนาะภาษาไทยนี่เนาะมีดก็ได้ห่วยห่วยห่วย
น่ะ
บ่มักตีนบ่คมบ่ อย่าไปวางไว้เดี๋ยวแม่ต้องล้างก่อนอย่าไปอืมบ่ทันได้ล้างจะไปล้าง เอาพอมันก็นานขึ้นมาแท้เล่นอยู่ลงรถพุ่นเลยเนาะ เศร้าที่นี่ปิดดินี่บ่เว้านะ
นะ
เว้าไหมฮะนะเว้าไม่เห็นค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
มัน
ค่ะเอมม่าทำ นี่ค่ะ
อืมไปทางหนูเนาะ เอาอันไม้มาแม่สิลวกแล้วอันเออเล่นอันเอาน้องไม้นะมาหั่นไว้ให้แม่เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารไทยก็ได้ได้บรอกโคลีนี่แม่ว่าเนาะ
นั่นพ่อมาแล้ว
อือหือหนักพอมาแล้วเห็นบ่พ่อสีดาเอ็มม่าได้สีไฮเอ็มม่าได้ปะนี่เล่นเล่นบรอกโคลีอย่างเอ็มม่าพ่อว่า <laughs> ฮ่านี่ว่าซั่นพ่อว่า ขอโทษค่ะพูดไม่เพราะลูก sorry I am sorry
โยมัน
อืมเดี๋ยวเขาจะลบ YouTube ออกเนาะลูกเนาะถ้าพูดไม่เพราะเนาะไม่เป็นไรลูกพูดได้เขาไม่ว่านะ ดีแล้วล่ะที่หนูบอกแม่ให้พูดเพราะๆกลัวเขาลบ YouTube หนูออกใช่ไหมลูก กลัวแม่แม่ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์มันว่า อ๋อค่ะค่ะค่ะโอ้ยกระซิบแม่เหรอ ทำไมกลัว เอฟ ซี ได้ยินก็เลยกระซิบเนาะ อืม เหมือนได้ยินโอ้แม่นเนาะ เสียงพ่อเข้ามา
แม่มันไม่ค่อยเห็นอันนี้
อ๋อไม่ค่อยเห็น
ไม่ตอนที่
อ๋อ อ๋อถ้าแม่เอาคว่ำลงหน่อยหนึ่งมันก็จะเห็นหัวหนูไม่หมดไงลองใหม่สิถ้างั้นน่ะ อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
เออโอ้ยบ่ค่อยเห็นเพิ่นว่าซั่น พอแล้วลวกบรอกโคลีนี่ลวกดุนมันสิกลายเป็นต้ม เว้าบอเว้าบอ สิเว้าบอ คันบ่เว้าแล้วสิปิด สิเว้าอยู่บ่ เว้าอยู่บ่ สิเว้าบ่ เว้านำกล้องบ่
Ja.
เออเว้าก็เว้าแล้วนี่ปิดเด้หั่นน่ะค่ะตัวบ่สิมายาจังได๋คนไทยน่ะโอ้ย สร้างปิดนั่นๆๆๆมีสิถึกแม่นั่นเห็นบ่ กอกนิกหัวเด้นี่ อะไรคือบักกอกนิกหัวรู้จักบ่เฮ็ดเฮ็ดจังได๋บักกอกนิกหัวนั่น <laughs> เฮ็ดแฮงๆดู <laughs> เจ็บบ่ เหี่ยวใส่ที่นอนนี่บักกอกนิกหัวน่ะ ว่าหนูฉี่ใส่ที่นอนนะลูก
เอ็มม่าไม่ได้ฉี่ใช่
เอาติ นั่นละคันใส่บักกอกนิกหัวย่านมันเหี่ยวใส่ที่นอนน่ะแม่ เหี่ยวใส่ที่นอนนั่น ปะน้อยเด้อมื้อแลงน่ะ
เกี่ยวมา
Sluta jobba.
ไอ้นี่เอ็ดเอาทิ่มให้หยังนี่แม่ล้างไว้กิน เอาทิ่มให้หยัง นายกิน เป็นอันกินเล่นได้บ่ต้องใส่พริกเกลือนะแม่เฮ็ดตัวนี้บ่
Ja.
เป็นยากอย่างเฮ็ดพริกเกลือกินกับอัน ม่วงซื่อๆ
Lagar du mat? Nei.
ใส่ปลาแดกอยู่อ่ะ Sorry โอ้ยหอมข้าวคั่วเด้โอ้ย กุ้งเบิดแล้ว เฮ็ดอัน น้ำแดกยำ ใส่บักม่วงให้พี่เอ็ด
โอ้ย
หลายกินบ่ได้ดอกมันเหม็น เหม็นปลาแดกอันเนี้ยปลาแดก มันว่าสอนให้เฮ็ดก็ว่าเฮ็ดบ่แซ่บคือแม่ว่าซั่น แม่ยังมีชูรส ข้าวคั่วบักพริกป่นปลาแดกน้ำปลากับปลาร้าปลาแดกกับปลาร้า <laughs> แล้วก็คนแล้วก็เสร็จเลยเนาะ มา คนให้แม่หน่อยได้ไหม
ยัง
อืมระวังเอาบ่คนติ อืมเพิ่นอันจามบักพริก เอาคนคนละไปให้พี่เอ็ดคนให้มันเข้ากันก่อน
อยากใส่น้อยหนึ่ง
โอ้ยเอาใส่หน่อยนึง ใส่ฮอตโคโลบีให้เขาเนี่ยเขาสิปล่อยคอ ระวังพริกกระเด็นเข้าตาเด้อแสบตาเด้อ ไปหาหมอเด้อ ฉีดยาเด้อ <laughs> ฉีดยาอยู่ก้น อุ้ยคือหอมทำไมมาน้ำลายไหล บะม่วงนี่เป็นบะม่วงผสม ถ้าแม่มาเฮ็ดกินแม่มาบีบบักนาวใส่น้ำเด้อ ช่วงนี้บักนาวแพงว่าเลยบ่บีบให้ลูก อืมคนลูกคนให้เข้ากันให้พี่เอ็ด อือหือน้ำลายแตกผักๆวันนี้ คนมาได้เข้ากันเลยนะ
แม่ เอ็มม่าจะเอาไว้
คนสองมือบ่เป็นลูกก็ได้เป็นแต่มือเดียว เสร็จแล้วมันฝรั่ง สิล้างแล้ว พอแล้วพอแล้วไปใส่พีเอสเยอะโอ้ยเขาสีดา
เอ็มม่าเอ็มม่า
พอแล้วพอแล้วอีหล่า
เอ็มม่าจะ
ต้มมันฝรั่งแล้ว ใส่เกลือ ให้มันนัว ต้มนี่นะ
เอ็มม่าไปเอาให้เพียรนะ
คนเข้ากันหรือยัง